กดผิด แป๊บนึงครับโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับพ่อแม่ผมนะฮะบ้านเรานะครับเพราะว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม จะไม่เล่นเกมจะมารีวิวของคอมของคอมของผมนะครับโอเค ก็คอมของผมนี่อันนี้กระดาษไปกระดาษโอเคนะครับก็คีย์บอร์ดก็เป็นประมาณนี้นะฮะ มืดนิดนึงนะครับก็ ผมถ่ายด้วยกล้องนะคะก็จะมืดนะครับโอเค เนี่ย ผมไปดูการ์ตูน ที่ว่า เอ่อ เนี่ยครับ โหลดเกม พี ซี ไฟเดี่ยวนะคะคิด แค่ โลของที่ผมก็ได้โอเคนะครับก็ เดี๋ยวคนหลายคนถามว่า เนี่ย ตรงเนี้ยว่าไม่ให้ทำไงว่าไม่ให้เปลี่ยน เองทำไงให้คุณทีแรกมันจะเปิดอยู่ใช่ไหมให้คุณกด เอ่อเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย มันจะมีมีเมาส์อยู่เนี่ยไหมแล้วก็เอาคุณเลื่อนไปตรงนี้แล้วก็คลิกเมาส์คลิกขวานี่ครับแล้วมันก็จะปิดเนี่ยโอเคนะครับก็ อันนี้ก็โอ้ยแป๊บนึง โอเคอันนี้ผมใช้ผมใช้ผมใช้กล้องถ่ายคลิปนะโอเค นี่ก็อีลาซมาเรื่องก็ใช้ของวันสามมันโอเคครับก็เอ่อ รีวิวไว้ครับที่หลังนะครับโอเคนะครับก็ เย่ อย่างนี้นะ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็สำหรับเอ่อ คลิปนี้จะก็ แค่นี้เออ แล้วก็ โอ้ย เนี่ยครับ ตอนนี้ตอนกลางคืนนะเมื่อกี้ นะครับโอเคก็สำหรับอ่า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe นะเออ เดี๋ยวหลายคนไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าผมผมใส่หูฟังครับ หูฟัง ของรุ่นของผมโอเคนะครับโอเคก็นี่เป็นหูฟังรุ่นของผมนะโอเค ก็ผม ทำไมอ่ะเขาเรียกว่าแบบ เล่นมาแบบนี่คือ นะครับก็สำหรับอ่า คลิปนี้ผมจะให้ดูหน้าเลย แบบหน้าเป็นอย่างนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องผมเลยและอย่าลืมนะกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหรือเป็นกำลัง